สวัสดีค่ะ จุรีรัตน์ผลงามครูกศน.ตำบลบางเตย อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี วันนี้เราจะมาเรียนวิชาชีพหลักสูตรระยะสั้นไม่เกิน 30 ชั่วโมง วิชาการทำสายคล้องแมสแฟนซีค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ ว่ามีขั้นตอนอย่างไรบ้างค่ะ ค่ะ เรียนวิชาชีพนะคะ วิชาการทำสายแมส คล้องคอนะคะ เราจะมาเริ่มวัสดุอุปกรณ์นะคะ จะมีกรรไกร แล้วก็ลูกปัดนะคะ ลูกปัดขนาดตามที่ชอบนะคะ เสร็จแล้วก็จะมี stopper นะคะ stopper มีก้ามปูค่ะ เดี๋ยวนะคะว่าก้ามปูไว้สำหรับคล้องสายนะคะ จะเป็นตัวแบบนี้ นี่อย่างนี้นะคะ เรียกว่าก้ามปูนะคะ เสร็จแล้วก็จะมีต่อด้วย เชือกเอ็นค่ะ แล้วก็เป็นคีมนะคะ พอเรามาเริ่มกันที่เราจะตัดความยาวของเชือกเอ็นตัวนี้นะคะ ให้เป็นความยาวที่100เซนนะคะ100เซนเสร็จแล้วเราก็ใช้ stopper ค่ะ ใส่เข้าไปเลย ใช้ stopper นะคะ ใส่เข้าไป แบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ก้ามปูค่ะ ค่ะ แล้วก็ใช้ตัวเอ็นนะคะ สอดด้วย stopper แล้วก็ใช้ตัว ก้ามปูนะคะ เสียบเข้าไป จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ ที่ปลายสายด้านหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วจับ เชือกเอ็นนะคะ ร้อยสวนกลับมานะคะ ดูนะคะ ร้อยสวนกลับมาที่ stopper ร้อยสวนกลับมาที่ stopper นะคะ ให้เป็นลักษณะ แบบนี้นะคะ ให้เป็นลักษณะแบบนี้ เห็นไหมคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วดึงเลยค่ะ ดึงนะคะ ดึงแรงๆเลย ดึงให้แน่นนะคะ แล้วก็มัดปมสักหนึ่งปมนะคะ มัดปมเลยค่ะหนึ่งปม มัดปมหนึ่งปมนะคะ มัดปมหนึ่งปมนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้คีมนะคะ เป็นตัวบีบ stopper นะคะ ดึงให้แน่นนะคะ ตัวนี้ เสร็จแล้วก็จับนะคะ จับเป็นลักษณะแบบนี้เลย จับเส้นไว้หนึ่งนะคะ บีบไปเลยนะคะ แล้วก็เราจะใช้คีมตัวนี้นะคะ หรือถ้าไม่มีใช้ตัวบีบอย่างอื่นก็ได้ ตัวแหนบหรือไม่นั้นก็เป็นที่ตัดเล็บก็ได้นะคะ ใช้บีบเอา บีบนี้ค่ะ บีบอย่าให้ บีบให้แน่นพอสมควรนะคะ แต่อย่าแน่นมาก เพราะว่าถ้าบีบแน่นมากเนี่ย ตัว stopper เนี่ยจะไปตัดเชือกเอ็นเราขาดนะคะ บีบไปเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะได้ตัวนี้แหละ ตัวนี้แล้วนะคะ ค่ะเราใช้ตัวครีมนะคะหนีบให้แน่นเลยนะคะ หนีบตรงนี้นะคะ หนีบให้แน่นเลยค่ะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะ เราก็ นำปลายอีกด้านหนึ่งมานะคะเลือกลูกปัดที่เราชอบใจได้เลยนะคะจะเป็นสีแบบไหนก็ร้อยไปได้เลยค่ะ ร้อยไปได้เลยนะคะ ร้อยเลยค่ะ ร้อยแบบนี้ไปได้เรื่อยๆนะคะจนเรา สุดปลายสายเลยนะคะ เราจะสลับด้วยก็ได้ค่ะสลับตัวภาษาอังกฤษนะคะเห็นไหมคะ ร้อยลูกปัดที่คือตามไอเดียเลยค่ะ ตามไอเดียของ ผู้เรียนเลยนะคะว่าผู้เรียนจะ ดีไซน์ออกมาเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ ก็ร้อยไปได้เรื่อยๆเลยค่ะ ร้อยไปได้เรื่อยๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงนะคะว่าเราร้อยไปแล้วเสร็จแล้วตอนจบนะคะเราจะ เริ่มทำกันอย่างไรนะคะ ค่ะเมื่อเราร้อยไปจนเกือบสุดสายแล้วนะคะเราจะเหลือปลายสายไว้10เซนนะคะเห็นไหมคะจะเหลือปลายสายไว้10เซนเราใส่ stopper เลยค่ะ ใส่ stopper ลงไป แบบนี้นะคะ แล้วก็ ตัวก้ามปู อีกข้างหนึ่งนะคะ เราจะสายหนึ่งเราก็จะใช้ตัวก้ามปู2อันนะคะ ก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้นะคะเราเลื่อนของลูกปัดมาลูกปัดที่เราร้อยเม็ดสุดท้ายนะคะมารวมกันอยู่ ลักษณะแบบนี้นะคะ จะมีลูกปัด1เม็ด stopper แล้วก็เป็นก้ามปูนะคะ เราร้อยสวนกลับลงไปค่ะ สวนกลับลงไปกับตัว stopper พร้อมกับด้วย ลูกปัดนะคะ1เม็ดนะคะ ลูกปัด1เม็ด เราจะมาดูกันใกล้ๆนะคะว่า หน้าตามจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะจะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็ดึงเลยค่ะดึงแรงๆเลยนะคะโดยการที่อีกมือนึงจับปลายสายอีกมือนึงจับก้ามปูนะคะ แล้วเราทิ้ง วัสดุนะคะให้ดิ่งลงพื้นนะคะเพื่อที่มันจะได้แน่นและไม่ย้วยนะคะดึงให้แน่นๆนะคะ ดึงให้แน่นๆแน่นแล้ว แน่นนะคะดึงให้แน่นๆแล้วก็เช็คดูนะคะว่าตามสายเนี่ยไม่มีช่องว่างอะไรแล้ว ทำให้แน่นๆเลยนะคะดึงให้แน่นๆโดยการที่นี่จับก้ามปูข้างหนึ่งนะคะอีกข้างหนึ่งดึงมันจะแน่นขึ้นเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ใช้ตัวคีบนะคะ คีบตัว stopper เหมือนเดิมค่ะกดให้แน่นๆนะคะกดให้แน่นๆเลย เพื่อที่จะไม่ให้มันหลุดนะคะ นะคะ ให้แน่นแน่นเสร็จแล้วนะคะ เราสวนกลับเลยค่ะ ปลายสายนี่เรายังไม่ตัดทิ้งนะคะ สวนกลับไปที่ลูกปัดทุกเม็ดเลย สวนไปเลยค่ะ สวนกลับไปเลยนะคะ ให้มันจบไปเลยทั้งหมดทั้งเส้นนะคะ เราจะไม่มีการตัดทิ้งนะคะ เพื่อความแน่นนะคะ เพื่อความแน่นของมัน ค่ะ เราร้อยสายไปหมดแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เราจะไม่เห็นรอยต่อของเส้นเอ็นเส้นเมื่อกี้เลย แต่มันจะทำให้เราแน่นขึ้นนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วทั้งหมดนี้ก็จะเป็น สายคล้องแมสแฟนซีแล้วค่ะ ที่เราจะได้ดีไซน์นะคะ ในต้นทุนเส้นนี้นะคะ จะก็ประมาณต้นทุนจะอยู่ที่ประมาณ 9 บาทนะคะ เราจะไปขายถึง 10 บาท คือแล้วแต่ไอเดียนะคะ ไอเดียของผู้เรียนนะคะ หรือเราจะทำตามสั่งก็ได้ค่ะ คือปกติขายได้เส้น 10 บาทถึง 20 บาทได้เลยนะคะ แต่ต้นทุนก็จะต่ำมาก แต่ก็จะขึ้นอยู่กับ ตัว ก้ามปู ถ้าเป็นสีเงินก็จะถูกหน่อย แต่เราใช้สีทองก็จะแพงขึ้นมานิดนึง แต่มันจะไม่ต่างกันมาก ก็เป็นที่จะต่างไปก็คือ ลูกปัดนะคะ ลูกปัดที่ใช้ก็จะราคาต่างกันนะคะ แล้วแต่ต้นทุนแต่ละพื้นที่นะคะ ค่ะกศน.ตำบลบางเตยนะคะ ก็ได้จบการสอนการทำสายคล้องแมสแฟนซีไว้เท่านี้นะคะ มีข้อสงสัยใดๆก็ติดต่อมาทาง LINE หรือว่าทาง Facebook ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ